เราอ่ะคุยจังเลยคุยนักคุยหนาเลยว่าดินดีดินดีดินดีแต่ทำไมมึงยังต้องใส่ปุ๋ยเคมีถ้าดินดีจริงมึงทำไมจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีด้วยวะมึงก็ปลูกพืชไปแบบนั้นแล้วก็ไม่ต้องไปเอาเคมีมาเกี่ยวข้องสิก่อนที่กูจะขยายเนื้อหาขยายสาระของเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งมากกว่านี้นะกูอยากให้มึงเข้าใจไปกับกูอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆคือถ้ามึงปลูกพืชระบบครัวเรือนแบบปลูกไว้กินเองอย่างเงี้ยมึงไม่จำเป็นต้องใส่แม้แต่เม็ดเดียวเลยมึงจะปลูกข้าวแบบนี้นะถ้ามึงจะปลูกข้าวแบบนี้นะแต่บทบาทของสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้กับเนื้อหาคอนเทนต์ที่กูทำทุกวันนี้มันคือการทำนาข้าวในเชิงพาณิชย์นะมึงเข้าใจในข้อนี้ใช่ไหมว่าเชิงพาณิชย์มันคือเน้นทั้งปริมาณแล้วก็เน้นทั้งคุณภาพถูกปะแต่ทีนี้เนี่ยปริมาณมันจะได้มากนั่นก็หมายความอะไรนั่นก็หมายความว่าต้นทุนพื้นฐานมึงต้องดีก่อนถูกปะจริงไหมทีนี้มาดูนิดหนึ่งว่าอย่างกรณีที่ใส่มูลสัตว์เยอะแยะเลยใส่ไปน้องหนุ่มมากหนาเลยแต่ทำไมมึงยังถึงต้องมีความจำเป็นจะต้องใส่เคมีสังเคราะห์เข้ามาช่วยเหรอมึงลองนึกภาพดูอย่างนี้นะเพื่อนๆนะอย่างกรณีที่มึงใส่ปุ๋ยที่มันเป็นมูลสัตว์นะปุ๋ยที่มันเป็นชีวมวลอะไรเงี้ยเวลามึงใส่ไปปุ๊บน่ะมันแสดงผลเลยไหมมันให้ผลเลยไหมไม่ให้ค่อยๆคิดตามกูนะซ้ำร้ายอย่างหนึ่งก็คือว่าปริมาณต้นข้าวอ่ะที่มันอยู่ในแปลงนานั้นอ่ะมีจำนวนต้นขนาดไหนไม่ใช่หนึ่งไร่มีต้นข้าวแค่เพียงไม่ไม่เกินสองร้อยห้าสิบต้นหรือ หนึ่งพัน ต้นเสียมาไหร่ล่ะจริงไหมอย่างกรณีมึงทำนาหวานน้ำตมอ่ะมันก็พับทั่วแผ่นดินไปหมดอ่ะในพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยแล้วกูถามหน่อยถ้ามึงจะนั่งรอว่ามึงใส่อินทรีย์วัตถุไปแล้วมึงปรับโครงสร้างดินแล้วมึงไม่จำเป็นจะต้องใช้สารอาหารพวกนี้มาเสริมมึงโลกสวยเกินไปตื่นรู้กับสิ่งพวกนี้ได้แล้วตัวที่มันสำคัญที่มีบทบาทสำคัญต่อการเจริญเติบโตของข้าวในช่วงแรกเนี่ยมันคือตัวไนโตรเจนมึงรู้ไหมว่ากว่าโปรตีนจากซากพืชเนี่ยอย่างถั่วเหลืองอย่างข้าวโพดอะไรเงี้ยที่มันย่อยแล้วมันกลับกลายเป็นไนโตรเจนให้พืชเอาไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยมึงรู้ไหมว่ามันใช้เวลานานขนาดไหนแล้วมึงลองมองภาพดูดีๆสิว่ามันสัมพันธ์กับปริมาณต้นพืชที่มันอยู่ในพื้นที่นั้นหรือเปล่ามันไม่ได้สัมพันธ์ไงต้นข้าวในนามันมีปริมาณที่มากมันเลยทำให้กำลังการผลิตไนโตรเจนตัวนี้มันไม่ทันต่อความต้องการของต้นข้าวที่มีอยู่ในพื้นที่นั้นๆไงและด้วยเหตุผลนี่แหละมันจึงเป็นเหตุผลที่สำคัญที่กูยังคงมีความจำเป็นต้องใช้เคมีเข้ามามีบทบาทในส่วนแรกแต่ทีนี้เมื่อเวลามันผ่านไปได้ระยะหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า วันน่ะมันอยู่ประมาณนี้แหละช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่เอาละขีดความสามารถของการปลดปล่อยธาตุขีดความสามารถของการย่อยสลายจากอินทรีย์เป็นอนินทรีย์แล้วมันเริ่มจะสมบูรณ์ละพอมันเริ่มจะสมบูรณ์ไอ้จังหวะไอ้สี่สิบวันนี้แหละมันเป็นจังหวะที่เราต้องฉุกคิดละเราต้องระวังแล้วว่าจะใสหรือไม่ใสดีในส่วนของเคมีนะแต่ทีนี้มันก็มีปัญหาอีกสมมุติว่าถ้ามึงโอเคแหละมึงจะโลกสวยมึงบอกว่ามันดีอยู่แล้วมึงไม่ใสไม่เป็นไรแต่สิ่งหนึ่งที่มึงจะเจอคืออะไรคือความบกพร่องความบกพร่องตรงนี้คืออะไรความบกพร่องตรงนี้คือในธาตุบางตัวเนี่ยจากความด้อยของสภาพดินเนี่ย มันส่งผลทำให้ธาตุพวกนี้มันเคลื่อนที่ไม่ได้ธาตุพวกนี้มันปลดปล่อยตัวเองไม่ได้มันก็เลยทำให้ข้าวเรามารับธาตุพวกนี้มาใช้ไม่ได้พอรับมาใช้ไม่ได้ปุ๊บปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คืออาการขาดธาตุสำคัญสำคัญที่ข้าวต้องใช้ในช่วงหลังสี่สิบวันไปมึงลองสังเกตตัวมึงเองสิว่าเวลามึงจะบอกว่าข้าวมึงดีไม่ดีอ่ะส่วนใหญ่มึงมักจะดูแค่สีเขียวแต่มึงเคยไหมเคยที่จะพิจารณาถึงโครงสร้างรวมไหมเคยที่พิจารณาถึงระบบรากไหมเคยมองละเอียดถึงขนาดนี้ไหมเคยพิจารณาถึงโครงสร้างใบไหมมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากกับบทบาทพวกนี้เพราะฉะนั้นการที่กูมาทำคอนเทนต์ว่าเฮ้ยใส่มูลสัตว์แต่มันดีใส่มูลสัตว์แต่มันดีมันลดปริมาณการใช้ปุ๋ยถูกต้องก็กูก็ไม่ได้เถียงไงแล้วกูก็ไม่ได้พูดไงว่าใส่มูลสัตว์แล้วต้องหยุดใช้ปุ๋ยเคมีถูกปะในเนื้อหาคอนเทนต์ที่กูทำทำมาตลอดเนี่ยกูก็ไม่ได้พูดนะว่ามึงใส่มูลสัตว์ในนาแล้วมึงจะไม่ต้องใช้เคมีมันพูดอย่างนี้ได้ไหมมันก็ได้ถ้ามึงไม่ได้ทำนาในเชิงพาณิชย์อะแต่ทุกวันนี้มึงทำเกษตรในเชิงพาณิชย์มึงปลูกข้าวในเชิงพาณิชย์เพราะฉะนั้นมึงคิดว่าถ้ามึงทำแล้วมันคุ้มกับเวลาที่มึงต้องเสียกับต้นทุนที่มึงต้องจ่ายกับโอกาสที่มึงต้องเสียมึงทำไปแต่ถ้ามึงคิดว่าสิ่งที่มึงทำอยู่แล้วมันไม่ตกผลึกแล้วมันไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดมึงฟังกูสักนิดมันก็ไม่เสียหลายจริงไหมส่วนหลังมันก็มีหลายๆคนนะอยากให้กูทำคอนเทนต์ว่าปุ๋ยสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามรอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่ใช้ยังไงใช้อะไรอ่ะเพื่อนๆเอ้ยกูอยากจะบอกมึงอย่างนี้เว้ยกูอยากจะบอกว่าถ้ามึงอยากจะรู้แค่เรื่องอย่างนี้นะมึงไปดูช่องอื่นเถอะเขาทำไว้เยอะแยะแต่มึงรู้ไหมว่าต่อให้มึงรู้ว่ารอบหนึ่งรอบสองรอบสามใช้สูตรอะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวชี้วัดความสำเร็จของผลปริมาณผลผลิตของผลกำไรที่มึงจะได้มึงรู้ปะมึงรู้ไหมว่ามึงเคยสงสัยไหมว่าบางเรื่องอ่ะที่กูทำคอนเทนต์ให้มึงดูผ่านๆมาหลายๆเรื่องทำไมกูถึงไม่ปิดบังทั้งๆที่หลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นความลับอันล้ำค่าเลยก็ได้เพราะอะไรเพราะจริงๆเรื่องที่สำคัญสำคัญเรื่องที่มันเป็นเคล็ดลับที่สำคัญสำคัญอ่ะมันไม่ใช่การปกปิดตัวสารอย่างเดียวที่ใช้ในนาข้าวเว้ยแต่มันคือเทคนิคการจัดการเทคนิคการจัดการเนี่ยเขาไม่มีใครบอกกันตรงๆหรอกกูจะบอกให้มึงรู้มันไม่ต่างอะไรกับอย่างกรณีถ้ามึงรู้ว่าเอ้ยความลับมันคือการใช้ไนโตรเจนนะอ่ะสมมุติว่ามึงรู้นะว่าความลับนั้นคือการใช้ไนโตรเจนแล้วเวลามึงเอาไปใส่แล้วถ้าเกิดมึงมึงไม่มึงไม่รู้เลยนะว่าใส่เท่าไรมันดีใส่เท่าไรมันไม่ดีเนี่ยมึงว่าผลเสียมันจะเกิดขึ้นไหมมีสองอย่างกับเหตุการณ์นี้ที่จะเกิดขึ้นคือถ้าไม่เสียหายก็คือไม่เพียงพอจริงปะถ้าโชคมึงไม่ดีเหมือนกันสารทุกตัวที่มึงรู้จากคลิปวิดีโอที่กูแนะนำแนะนำไปมันก็มีบทบาทเดียวกันปัญหามันก็จะมีพิษภัยแฝงของการใช้ธาตุอาหารพืชสังเคราะห์เนี่ยมันก็จะมีเรื่องหลายๆเรื่องที่แฝงอยู่ไม่ว่าจะเป็นทั้งดีทั้งไม่ดีมันก็เยอะครับแต่เคล็ดลับที่สำคัญที่ทำให้ทำนาข้าวให้ประสบความสำเร็จนะไม่ได้อยู่ที่ว่ามึงจะใส่ปุ๋ยรอบหนึ่งสูตรอะไรใส่เท่าไหร่ใส่อย่างไรไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยมันอยู่ที่ว่าโครงสร้างพื้นฐานของมึงอ่ะดีแค่ไหนแล้วมันอยู่ที่ว่าเทคนิคการจัดการของมึงอ่ะมีความรู้ความเข้าใจกับสายพันธุ์ข้าวนั้นๆได้มากน้อยแค่ไหนตรงนี้แหละคือสาระสำคัญมันคือกุญแจดอกสำคัญเลยที่จะทำให้มึงประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จในการปลูกข้าวในแต่ละฤดูกาลไม่ใช่ใส่ปุ๋ยนี่ดีใส่ปุ๋ยนั่นดีใส่ฮอร์โมนตัวนั้นดีใส่ฮอร์โมนตัวนี้ดีไม่ใช่สาระสำคัญนี่มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมช่วงหลังๆเนี่ยมึงถึงไม่เห็นคลิปวิดีโอแบบนี้ที่กูทำออกมาเพราะอะไรข้อที่หนึ่งการที่กูทำคลิปวิดีโอแบบนี้ออกมามันก็เท่ากับว่ากูไปส่งเสริมการขายโดยอ้อมซึ่งมันผิดหลักจรรยาบรรณของกูอยู่แล้วข้อที่สองมันเหมือนไปมอมเมามอมเมา ชาวไร่ชาวนาให้ยิ่งหลงพิษไปกันใหญ่ยิ่งให้ความสำคัญกับเคมีมากไปกันใหญ่ทั้งๆที่ต้นเรื่องจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยมันอยู่ที่โครงสร้างพื้นฐานนี่แหละที่จะทำให้มึงรอดหรือไม่รอดสิ่งที่เป็นข้อสงสัยกับหลายๆคนว่าทำไมมึงมาพูดอย่างนี้มึงคิดว่ามึงหลุดพ้นกับสิ่งพวกนี้แล้วหรือไงมึงจะปิดบังความลับพวกนี้ไปเพื่ออะไรถ้ามันไม่ใช่เคมีแล้วมันจะเป็นอะไรหลายคนอาจจะมองเราอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆแต่กูจะบอกให้มึงรู้และมึงเข้าใจในวันนี้เลยว่ามึงว่าการโฆษณาสารอาหารพืชอะทำมากี่ปีแล้วกูถามแค่นี้แหละมึงว่ามันทำมากี่ปีแล้วปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้ฮอร์โมนสูตรนั้นสูตรนี้เนี่ยสารอาหารพืชที่สำคัญอย่างที่ระดับพรีเมียมระดับ low cost เนี่ยมึงว่ามันทำมากี่ปีแล้วแล้วทุกวันนี้มึงก็ยังเจออยู่ใช่ไหมมึงรู้ไหมว่าทำไมมันตื่นมาแล้วมึงถึงยังต้องเจอกับสิ่งพวกนี้อยู่เพราะสิ่งพวกนี้มันไม่ใช่ทางออกไงเข้าใจปะสิ่งพวกนี้ที่มึงเห็นเห็นอยู่ตามคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกของการจัดการพืชอย่างเป็นระบบไงมันไม่ใช่ทางออกของการหลุดพ้นนะเว้ยมันยิ่งทำให้มึงอ่ะหลงอยู่ในวังวนของอำนาจทุนนิยมอ่ะแล้วเวลากูถึงบอกว่า mindset ของมึงอ่ะเวลามึงจะคิดอะไรกูไม่ว่าหรอกแต่กูขอให้มึงพิจารณาอย่างหนึ่งว่าปัจจัยใดที่มึงไม่สามารถผลิตเองสร้างขึ้นมาเองได้ให้มึงพิจารณาเป็นลำดับสุดท้ายไงนี่แหละคือเรื่องใหญ่กูอุตส่าห์นะหาทางเลือกหาตัวเลือกอย่างมูลสัตว์อย่างอะไรก็ตามแต่ที่มันสามารถชดเชยได้เอามาบอกเอามาเล่าให้มึงทำมึงก็ไม่ได้ให้ความสำคัญก็ไม่ได้เห็นความสำคัญกับสิ่งที่กูนำเสนอแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกที่มึงจะยิ่งทำยิ่งจนแล้วมึงก็จะยิ่งทำนาตัวเองก็กลายเป็นว่ามึงต้องกลับมาเช่านาตัวเองทำเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกมึงไม่ยอมรับตัวเองอ่ะแล้วมึงพยายามจะเอาชนะกูก็เหตุผลโง่ๆว่าถ้ากูไม่แน่จริงกูก็ไม่อยู่ได้จนทุกวันนี้อ่ะแล้วเป็นไงล่ะสภาพมึงเป็นไงล่ะสะบักสะบอมขนาดไหนอ่ะจริงไหมนี่ก็คือเรื่องหนึ่งนะที่อยากจะสะท้อนให้สังคมชาวนารับรู้นะว่าทุกวันนี้เราถูกมอมเมาด้วยสื่อหลายๆสื่อมันเลยทำให้เราเชื่อในแบบที่เขาอยากให้เราเชื่อไงทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะทำนามันไม่ได้ใช้ต้นทุนมากมายอย่างที่มึงเข้าใจเลยถ้ามึงรู้จริงนะถ้ามึงเข้าใจจริงอ่ะอาจจะมีหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมึงใส่ปุ๋ยขนาดนี้มึงจนตายมึงจะเหลืออะไรแล้วกูถามหน่อยแล้วบทบาทลึกๆของความเป็นจริงอ่ะมึงมารู้มาเห็นกับชีวิตกูขนาดนั้นเลยเหรอมึงก็แค่รู้จักกูแค่เพียงภาพลักษณ์ของคอนเทนต์แล้วมึงเห็นไหมภาพลึกๆของกูกูทำอะไรมาบ้างมึงก็ไม่เห็นมึงก็ไม่เข้าใจอยู่ๆวันดีคืนดีมึงก็ไม่เห็นรวงข้าวกูยาวต้นข้าวกูดีต้นข้าวกูเขียวต้นข้าวกูสมบูรณ์แล้วมึงรู้ไหมว่า background ของกูกูทำอะไรมาบ้างไม่รู้สิ่งที่เป็นคำถามที่มึงจะถามมากลับมาหากูก็คือรอบหนึ่งใช้ปุ๋ยอะไรรอบสองใช้ปุ๋ยอะไรฮอร์โมนฉีดรอบหนึ่งอะไรรอบสองอะไรรอบท้องใช้สูตรอะไรถูกปะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่มึงจะยิ่งทำแล้วยิ่งจนยิ่งทำแล้วยิ่งนาหมด